อย่างนี้เหรอ
หมุน
อ๋อต้องหมุน
หมุน
โอ้ยมันง่ายอะนี่
อ๋อไหนไหนไหนแทงแทง
เนี่ยดูใหม่ดูใหม่
แทงให้ดูหน่อย
เห็นนะจับเข้าไปเนี้ยเสียบไปเนี้ยปั๊บแล้วก็หมุน เป้งเห็นไหม
แทงแทงเข้าลูกตาเจ้าของเลย
<laughs>
ก้านมันเอาไปทำอะไร
เอาทิ้งทิ้ง
โอ้เนาะ
ใจ
มันก็แทะกินนะไม่ได้นะแทะไม่กินหรอมั้ง
เออ แล้วเม็ดมันเอาไปทำอะไร
เม็ดมันน่าจะขาย โลห้าบาทเขาซื้อนะเม็ด
อ๋อ
อันนี้ถ้าไปสอเสริมสร้างเขาก็บอกว่า
แล้วแล้วเวลาเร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 าซื้อของมาเราซื้อมาเป็นยังไงเม็ดมันเรา
ก็ซื้ออย่างนี้แหละ
เราเก็บไว้ไม่ได้เหรอ
ได้เนี่ยเนี่ยซื้อมาอย่างนี้ก็ไปหว่าน
เออเราเราเราก็เก็บไว้ปลูกปีหน้าไม่ได้เหรออันนี้มันมันไม่น่าตอนพันธุกรรมมั้ง
ได้
อ่า
แต่นี่มันมันต้มกินสุกๆไอ้ต้มอย่างนี้ได้ไหมต้มอย่างนี้ได้ได้เออ
ได้
ตากแห้งก่อน
ต้องตากแห้งก่อนเหรอ
ตาก อย่างนี้ก็ได้ ถ้าไปต้มอ่ะถ้า
มันไม่เปรี้ยว
มันเปรี้ยว
อ๋อมันก็รสชาติอมเปรี้ยวหน่อย
ใช่แล้วก็ปรุงน้ำตาลหน่อย
คือพูดง่ายๆถ้าเกิดน้ำมันฉ่ำอยู่เนี่ยมันจะเปรี้ยวไหม
เปรี้ยว
ถ้ามันแห้งลงไปมันก็จะหวาน
อืม
ตากแห้งแล้วมัน
มันก็จะหวาน
มันจะเหมือนว่ามีน้ำตาลเหลือ
คือ
น้ำมันออก
คือมันใช้ได้อย่างเดียวคือต้องไปทำน้ำกระเจี๊ยบอย่างเดียวเหรอ
แต่ว่าประโยชน์มันเยอะนะพี่
อย่างอื่นอ่ะอย่างอื่นอ่ะ
มันหลายอย่าง
แต่ก็น่าจะได้
มันเป็น มันเป็นเป็นมันมันเข้าสูตรยาด้วย
ไม่ใช่เข้าใจแต่ว่าการตลาดอ่ะมันมันมันแค่ไปทำเรื่องพวกนี้เหรอไปทำอย่างอื่นได้ไหมไปแปรรูปทำอะไรได้ไหม
เขาก็ไปแปรรูปทำ
น่าจะได้
น่าทำเป็นแยมได้มั้ง
เป็น เป็นแยมเป็น
เออ
เออ
อย่างนี้เลยเหรอง่ายๆ
เออช่วยเกษตรกรใช่
ช่วยเกษตรกรใน
เออใช่ใช่
ในหมู่บ้านครับในอำเภอ
เออ เออ
แต่ว่าเดี๋ยวผมจะหามาขายให้นะครับสำหรับเท่าแก่หรือใครก็แล้วแต่ที่สนใจนะที่ดูอยู่
อ่า อ่ามาช่วยชาวบ้าน
ช่วยชาวบ้านนะครับตอนนี้ชาวบ้านเขานั่งทำกันอยู่ตรงนี้แหละ
อ่า อ่าไม่ได้มีแค่ที่นี่นะมีมี
ทีนี้เรา มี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 เยอะ
มีทั้งอำเภอทั้งอำเภอถูก
มีเยอะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมไปขายให้
เออ
ติดต่อ
หลังไมค์หลังไมค์มาเลย
หลังไมค์มาครับติดต่อข่าวลำสนธิได้
อ่า
เดี๋ยวเราลองยังเดี๋ยวจะสอบถามราคาก่อนว่าเขาเท่าไหร่เดี๋ยวก็ยังไงจะ
เออ อะไร
เอาราคาที่ เกษตรกรได้
ถือ
ภูมิใจด้วยเนาะที่เขาทำแล้วเขาจะได้
อ่าถือว่าช่วยชาวบ้านด้วย
ช่วยชาวบ้าน